สวัสดีครับ อาจารย์ปุญจะขอแนะนำคอร์สติวสำหรับสนามสอบบุคคลพลเรือนสอบเป็นนายทหารสัญญาบัตร ในส่วนของกองทัพบกนะครับ คอร์สติวนี้เนี่ยจะเป็นคอร์สติววิชาพื้นฐานบังคับ วิชาพื้นฐานบังคับก็คือวิชาที่ทุกๆกลุ่มสายงานทุกๆคุณวุฒิ จะต้องสอบ ก็คือพูดง่ายๆทุกๆคนจะต้องสอบด้วยกัน นะครับ ประกอบด้วยวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และวิชาความรู้รอบตัว รวมถึงวิชาทหารด้วยสำหรับบางตำแหน่งที่ต้องสอบ อาจารย์ก็ ติวไว้ให้ครบสี่วิชา สำหรับวิชาเฉพาะคุณวุฒินะครับ หรือว่าเฉพาะกลุ่มสายงานเนี่ย อาจารย์ไม่ได้ติวนะครับในตรงนี้ แต่ก็จะมีข้อสอบแนวข้อสอบเสริมพิเศษให้สำหรับกลุ่มสี่ศิลปศาสตร์และกลุ่มห้านิติศาสตร์ สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการต่อยอดฝึกฝนค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับ อาจารย์จะแบ่งปันเทคนิคแบบนี้ให้ความรู้ สำหรับสนามสอบเนี่ยในการสอบภาควิชาการหรือว่าสอบรอบแรกเนี่ย จะแบ่งการสอบเป็นสองชุด สองชุดวิชา นะครับ ไม่ใช่สองวิชานะ สองชุดวิชา ชุดวิชาแรกก็คือวิชาพื้นฐานบังคับทั่วไปที่อาจารย์บอกไทยอังกฤษความรู้รอบตัววิชาทหารสำหรับบางตำแหน่ง และชุดที่สองก็คือวิชาวิชาเฉพาะคุณวุฒิสาขาที่พวกคุณเรียนกันมาเนี่ยแหละ ยกตัวอย่างเช่น ขอบเขต ในระเบียบการได้ระบุไว้ชัดเจนแล้วทุกกลุ่มสายงานทุกคุณวุฒิว่าต้องสอบวิชาอะไรบ้าง ไปดูด้านบนนะครับ กับตำแหน่งที่เขาเปิดรับอะตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งอะไร แล้วคุณก็ดูด้านบนเขาจะเขียนวิชาไว้ ยกตัวอย่างเช่น วิชาในกลุ่มศิลปศาสตร์นะ เฉพาะกลุ่มศิลปศาสตร์คุณยังต้องสอบวิชาอะไร สังคมศาสตร์ รัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ และกฎหมายเบื้องต้น เห็นไหมเขาก็ระบุเอาไว้ให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นวิชาเฉพาะสาขาหรือเฉพาะคุณวุฒิเนี่ย อาจารย์จะให้แนวคิด ให้พวกคุณได้เตรียมตัวนะครับ เพราะว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่ติว เพราะว่าพวกคุณจะต้องสอบวิชานี้ถึงสองครั้ง จะต้องได้รับการทดสอบถึงสองครั้ง ครั้งแรกก็คือในการสอบภาควิชาการในขอบเขตของ ระดับพื้นฐานเบื้องต้นก่อน เพื่อนำคะแนนไปรวมกับวิชาสอบบังคับไทยอังกฤษรอบตัวฮะเอาสอง สองชุดคะแนนนี้มารวมกัน จากนั้นใครผ่านเข้าสู่รอบสองก็ทำการทดสอบร่างกาย และก็ทำการสอบเขาเรียกว่าสอบเชิงลึก สอบเชิงลึกเนี่ยเฉพาะกลุ่มสาขาที่เราสมัครตรงนี้แหละครับ อาจารย์อยากจะบอกว่าคุณต้องมีความรู้ความเข้าใจในพื้นฐาน ที่พอใช้หรือว่าดีเลยทีเดียว นะครับ จะไม่เหมือนกับการสอบรอบแรกแบบคุณใช้กาเอา นะครับ กาเลือกคำตอบตรงนั้นนะคุณสามารถสุ่มเดาได้ แต่ในรอบนี้จะเป็นการทดสอบเชิงจิตพิสัย ในหลากหลายมุมเลย กับสิ่งที่คุณเรียนมาในหาในมหาวิทยาลัย สี่ห้า ปีเนี่ย เพื่ออะไร เพื่อกรรมการจะต้องทราบว่าคุณเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในสาขาวิชาที่คุณเรียนมาในทิศทางไหน มาตรฐานเป็นไปในเป็นไปในทิศทางเดียวกับสิ่งที่กรรมการทดสอบหรือไม่ ถ้าจะพูดสรุปสั้นๆก็คือว่าเขาต้องการจะทดสอบว่าคุณเนี่ยสามารถทำงานได้ทันทีเลยหรือไม่ นะครับ อาจจะมีการสัมภาษณ์อาจจะมีการปฏิบัติก็แล้วแต่กรรมการจะกำหนด นะครับเพราะว่านายทหารจากบุคคลพลเรือนเนี่ยเขาจะเรียกว่า ต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญทางเทคนิค ไม่ใช่ทางการรบถ้าทางการรบก็อีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นทางเทคนิคเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณก็จะต้องวางแผนการฝึกให้ตรงตามการคัดสรรของกรรมการในเชิงลึก นะครับ คุณจะต้องตอบแบบไหนถ้าเป็นกฎหมายจะต้องตีความอะไรยังไงอย่างน้อยคุณต้องมีพื้น ไม่ใช่เพราะต้องลืมไปเลยนะครับภาควิชาการจบไปแล้วไม่เกี่ยวกันในตรงนั้น นี่แหละครับแนวคิดคุณเรียนอะไรมาหนังสือตำราเก่าๆที่คุณเรียนในห้องเรียนมา สี่ห้า ปีคุณต้องเอามาลื้อดูเพื่อ ในการสอบ เชิงลึกภาคต่อไป นะครับสำหรับคอร์สติววิชาพื้นฐานที่อาจารย์เปิดเนี่ยเพราะอาจารย์มีความเชี่ยวชาญ นะครับเชี่ยวชาญที่จะฝึกให้คุณเนี่ยในระยะเวลาสั้นๆน่ะมีคะแนนเป็นกอบเป็นกำแล้วก็ไปรวมกับวิชาเฉพาะคุณวุฒิของคุณ นะครับทุกปีก็มีคนผ่านเข้ารอบจำนวนมากมายกับแนวทางและวิธีรูปแบบการฝึก สำหรับคอร์สติวนี้อาจารย์จะเน้นการทำเวิร์กช็อปก็คือจะมีกิจกรรมเยอะ กิจกรรมก็คืออะไรติวแล้วก็จบแล้วก็สอบนะครับก็คือ กระตุ้นให้คุณได้มีแรงบันดาลใจในการฝึกอยู่ตลอดเวลาไงเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์จะมีห้องติวเฉพาะก็คือ Facebook กลุ่มปิดเป็นแหล่งการเรียนรู้ ในห้องติวก็จะประกอบด้วยเครื่องมือสามแบบแบบแรกก็คือวิดีโอติวเจาะข้อสอบอาจารย์จะติวเอง และก็ลิงก์ลิงก์คือลิงก์ห้องสอบประเมินผลหลังติว อาจารย์ติวแบบจับมือทำเลยใช้หลักกระชับเข้าใจง่าย นะครับ เครื่องมือฝึกที่สองก็คือแนวข้อสอบชุดพิเศษนะครับเป็นแนวข้อสอบที่ใช้ออกประจำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่ในเมนูไฟล์ในห้องติว นะครับหลังจากที่คุณฝึกเครื่องมือที่หนึ่งมาแล้วคุณจะได้มาทำการฝึกวิเคราะห์แยกแยะคำตอบได้เป็น นะครับในห้องนี้ มีข้อสอบเยอะจำนวนมากเลยหลายร้อยข้อคุณก็ฝึกไป สุดท้ายเครื่องมือฝึกที่สามก็คือห้องทดสอบออนไลน์นี่แหละ นี่แหละจะเป็นเครื่องมือที่เป็นการชี้วัดความเชื่อมั่นในการเข้าสู่สนามสอบของคุณว่าคุณมีความพร้อมแค่ไหน คุณก็สอบเสมือนจริง นะครับ คุณจะมีพัฒนาการแบบก้าวกระโดดเลยด้วยเครื่องมือฝึกทั้งสามแบบนี้ คุณจะมีแนวคิดในการทำข้อสอบแบบใหม่เลยเปลี่ยนไปจากเดิมที่คุณจะใช้หลักการและเหตุผลมากกว่าการสุ่มเดาก็คือคุณจะสามารถตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกได้เป็นเลยกขคงคุณตัดไอ้นี่ไม่เกี่ยวไอ้นี่ไม่เกี่ยว นี่คือจุดแข็งของคอร์สติวนี้ นะครับหลังจากที่คุณลงทะเบียนชำระเงินเรียบร้อยแล้วคุณก็จะได้รับเชิญเข้าสู่กลุ่มไลน์เฉพาะของคอร์สติวรวมถึงรหัสเข้าสู่ห้องติวกลุ่มปิดทาง Facebook นะครับสามารถใช้งานห้องติวได้ทันทีเลยทุกที่ทุกเวลาที่คุณที่คุณสะดวกรวมถึงการสอบประเมินผลได้ตลอดเวลา นะครับนี่ก็คือคอร์สติวที่อาจารย์แนะนำ